เป็นไงคะโอ้มาถึงแล้วหลังจากเตรียมตัวมานานเนาะ
ครับ
โอ้โหตื่นเต้นมากครับ
อืม
อืม
ตื่นเต้นมากที่จะไปคอนเสิร์ตไม่กี่สามสิบนาทีต่อไปใช่ครับ
อ่า คอนเสิร์ตครั้งนี้ทำไมเราใช้คอนเซ็ปต์ว่า My Turn Concert
My Turn Concert อ่าก็คือคอนเสิร์ตเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรธีมแบบว่าบอร์ดเกมแบบว่าเกมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบว่า My Turn ก็คือแบบว่าตาคุณแล้วตาคุณทอยลูกเต๋าตาคุณที่จะ
อ๋อ
เล่นเกมแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ประมาณ
อ่า
แล้วโดยปกติใครเป็นคนที่ชอบเล่นเกมมากคะ
นี้ น่าจะเจมีไนน์ป่ะ
จริงๆอ่ะไม่เล่นเกมทั้งคู่แต่ถ้าเล่นแบบเล่นก็ก็ของผมก็จะมีเล่นเยอะกว่าโฟร์
อืม
อืม
แล้วแล้วทำไมหยิบเอาเรื่องของเกมมามาเป็นมาเป็นคอนเซ็ปต์ของคอนเสิร์ตครั้งนี้
เรื่อง
สมวัยดีครับ
อ๋อ
จ้า จ้า
อย่างว่าพี่เตนิวออฟกันอย่างเงี้ยคงจะใช้ไม่ได้
เออขิงเขาอีก
ยอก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 ไม่บูลลี่นะ
ไม่ไม่ขิงเขาอีก
อืมเรียกว่าตอนนี้ต้องพร้อมแล้วเนาะเหลืออีกสามสิบนาทีเอง
เออ เออ อืมอ่ะ
ใช่ต้องพร้อมแล้ว
เออ
อ่ะพูดพอพูดถึงเรื่องเกมบนเวทีเราจะเห็นเกมอะไรบ้างที่เราจะได้เห็นกัน
เห็นเกมอะไรบ้างอะครับ มันไม่ใช่แบบว่าเชิงว่าเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นด่านแล้วกัน ด่านที่เราต้องฝ่าแล้วกัน
อ่า
แล้วก็จะมีแบบว่าผู้ช่วยมาช่วยนู่นนี่นั่นอีกครับ
อืม
อ่า
ใช่
อืม
มีทั้งหมดกี่ด่านอ่ะ
ความพร้อมความพร้อมพร้อมไปถึงไหนแล้วลูก
ความพร้อมต้องพร้อมแล้วครับ เพราะว่า
อืม
เออ
ใกล้แล้ว
ต้องพร้อม
ถ้าไม่พร้อมไม่ได้นะครับ
แต่เห็นว่าช่วงที่ผ่านมาโหคือแบบ ซ้อมกันหนักมาก
หนักหน่วงมาก
หนักมากครับหนักมาก
อืม เล่าให้ฟังอืมเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบ
ขนาดไหนคะหนักขนาดไหนเออ
หนักขนาดไหนเจมีไนน์
ช่วงที่ผ่านมาเพื่อคอนเสิร์ตเนี้ยเราทำอะไรบ้าง
หนักขนาดที่ เอ่อไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว
เออ
หนัก
ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือใช้ไปกับการซ้อมทั้งหมด
อืม
พูดเล่นหยอก
อะไรหนักสุดระหว่างเรื่องของร้องกับการการเต้น
โอ้โหหนักหมด
ๆโอ้ของโฟร์ของโฟร์น่าจะหนักเต้นครั้งนี้
อืม
ใช่
ของผมน่าจะหนักร้อง
อ่า
อ่า
อืม
ใช่
อืม
บอกว่าเจมีไนน์บอกว่าในคอนเสิร์ตนี้มีเซอร์ไพรส์เยอะมาก
เซอร์ไพรส์เยอะมากเหรอใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นอะไรที่พวกคุณไม่เคยเห็นกัน
อืม
อืม
เอ่อจากคอนเสิร์ตก่อนๆที่ผ่านมาครับ
อ้าวแม่ยุ้ยไปเลยครับผม
อุ๊ย
เราเราเราจะนำเสนออะไรให้ให้เขา
จริงเหรอ
แม่ยุ้ย วิดีโอคอลมา
เราเราจะนำเสนออะไรให้แฟนคลับแฟนคลับของเราได้เห็นกันสำหรับวันนี้ให้แตกต่างจากคอนเสิร์ตอื่นๆที่เราเคยเห็นมาแล้วอะไรเงี้ย
กับความพิเศษอะไรเงี้ย
ความพิเศษเหรอครับ ความพิเศษก็จะมีสิ่งที่เจมีไนน์ไม่เคยทำสิ่งที่โฟร์ทไม่เคยทำอยู่ในคอนเสิร์ตครับ
เหรอ
ใช่
ยังไงเช่นอะไรอ่ะ
ไม่บอกไปดูในคอนเสิร์ตเอาเอง
เฮ้ย spoil ให้เราฟังนิดนึงได้ปะ
ไม่บอก
อ่าวันนั้นน่ะเจมีไนน์บอกงี้
เก่งมาก
อ๋อ
<laughs> วันนั้นเจมีไนน์บอกว่าแขกรับเชิญคุณคือแบบ
เออเจ๊
เซอร์ไพรส์ทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์บอกความเซอร์ไพรส์นี้หน่อยว่ามันจะหูหาขนาดไหน
อืม
มันห่วงแน่ๆ
ทำไม
เซอร์ไพรส์
มันตื่น
คุณ
มันจะเซอร์ไพรส์ มันแค่จะเซอร์ไพรส์
เออ
ไม่ไม่รู้อะ
มีคำว่าเซอร์ไพรส์คำเดียวเหรอ
อ่าไม่ไม่คือบอกว่าถ้าแบบเปิดตัวแขกรับเชิญของทั้งคู่ออกมา จะมีคำว่าอะไรหลุดออกมาคำแรก
เออให้สามค
อ่าให้สามอ่ะ
ขอสามคำเราเชิญ
เออขอโพสกันขอโพสกัน
Oh my god
เออ ของเจมีไนน์เหรอลูก
เออ อ้าวไงงั้นน่ะ
อ้าวเฮ้ยเหงา
เกินเกินเกินสามคำแล้วนะ
เอาไม่เป็นไร
น่ะ
ไงงั้นน่ะ
เออ
ซึ่งในคอนเสิร์ตนี้มันไม่ใช่แค่ part คู่เท่านั้น เห็นว่า part เดี่ยวของแต่ละคนก็ อืมจะเต็มมากของเขาของโฟร์ท
มีครับจะเต็มจะเต็มเหมือนกัน
part เดี่ยวเป็นยังไงคะ
ไม่บอก
เอ้า
เอ้านิดนึง spoil นิดนึงจะได้ทำใจได้อะ
เออ
อ่ามีบอกครบรสแล้วกันครบรส
อ่า
เออ
เปรี้ยวหวานมันเค็ม
แต่เมื่อกี้คุณเจมีไนน์บอกว่าคุณเต้นเยอะนะคะ
ใช่
ใช่
เออแปลว่า
เต้นเยอะนิดนึง
เออ
แล้วก็ต้องมีเต้นเหมือนกันครับ
เออ
แต่เราร้องเยอะน้องเจมีไนน์ร้องเยอะ
ใช่ครับลองลองส่วนใหญ่เลยครับ
อืม งั้นแสดงว่าเพลงที่เราเลือกมานี่จะต้องแบบว่า เข้าปากเราแน่นอน
ก็พยายามทำให้เข้าปากมันยาก เพลงมันยากก็พยายามทำให้
เอ้า
เออ
เข้าปากอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีเลยขี้เกียจเต้น
เออ เออก็เลย
อ๋อเราก็เลยโยน part เต้นมาให้เขาอีกอ่ะเออโอเค
เออเออ อย่างอย่าง
ไอ้นะคำถามคืออะไร
การเลือกเออการเลือกการเลือกเพลงเหตุผลของการเลือกเพลงของแต่ละคน อืมเลือกเพราะอะไรคะ
เพราะอยากร้องให้ทุกคนฟังอะไร
ที่เลือกมา เออ แต่ว่าต้องมีเพลงที่มีความหมายดี
มีมีครับมี
อืมอันนี้เจมีไนน์ล่ะคะ
ครับเอ่อเลือกเพลงให้ตรงธีมครับแล้วก็เพลงที่เราชอบไปแหละแล้วก็
อ้าวติมเป็นเล่นเกมนะติม
อ้าว
เอาตีมการ
ก็เราก็มี
เฮ้ยเฮ้ย
เล่นเกมนะเออ
ทีมเพลงธีม
เฮ้ย
เพลง
เอ
เล่นเกม
ใช
อ่
แล้วก็เออ เออช่างมันเถอะเดี๋ยว spoil เยอะเกิน
อ่า
เดี๋ยว spoil เยอะเกินไม่เอา
เอ้ามันต้องมีเหตุผลของการชอบไงว่าเออแบบอยาก
ก็ชอบผมก็ชอบส่วนตัวของผมแค่นั้นแหละ
อื ม
อืม
เห็นว่าในคอนเสิร์ตนี้โฟร์ท ซื้อกีตาร์มาเพื่อคอนเสิร์ตนี้ด้วย
อ่าต้องรอดู ว่าได้ใช้หรือเปล่า
ไม่ต้องรอดูเธอเธออ๋อ
เออมึงไม่ได้ใช้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ใช้ สรุป
ถ้าทำไมไม่ได้ใช้พูดพูดทำไมไม่ได้ใช้
เอ้าเดี๋ยวนะ
เออเดี๋ยวจบคอนเสิร์ตให้ฟังแล้วกัน
อ่าเกินเกินเกิน
อ้าวทำไมอ่ะตอนแรกคือแบบว่าโหไป
เออ
ตั้งใจเลือกกีตาร์มา
ใช่อดใจเลย
เออ
แต่ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังหลังคอนเสิร์ตเลยกันนะครับ
แต่ว่าวันนี้แบบมีถึงร้อยกว่าเพลงเลยเหรอ
อ่าใช่
เนาะ
เฮ้ยว่า
อย่าเลย
ไม่ถึงร้อยกว่าเพลงแต่ว่าเยอะครับเพลงมาจัดเต็มครับจัดเต็ม
อืม อยากบอกอะไรกับแฟนคลับที่เขารอมา กับคอนเสิร์ตนี้ของเรา
อยากบอกอะไรเหรอ เตรียมเตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลย
อันนี้บอกไปแล้ว บอกเปิดตู้
อาจจะเตรียมตัว เอ่อขอบคุณแล้วกันขอบคุณที่ที่มาดูคอนเสิร์ตครับรับรองว่าคุ้มแน่นอน
เจมีไนน์ล่ะคะ
ครับเออก็ขอบคุณครับที่เอ่อเห็นความ เอ่ออะไรสักอย่างในตัวพวกเราสองคนจึงซื้อบัตรหมดทั้งสองรอบนะครับ
เออ คุณโซเอานะคะคุณโซเอาอิมแพคสองรอบนะคะเออวันที่พอเขาประกาศว่าเอ้ยสองรอบอิมแพคโซเอาคุยกันไหมคะ
ขอบคุณมาก ไม่ได้คุย
รู้สึกยังไง
ไม่แต่เราดีใจไหมเราดีใจไหมเอาดี
เออดีจงดีใจอะไรอย่างนี้เหรอ
อ่ะ
ดีใจดีใจครับดีใจก็อยากเห็น Impact อย่างที่บอกอยากเห็น Impact แบบว่าเต็มๆว่าจะเป็น
เออ
เออเออ
ยังไงว่าเออมันจะรู้สึกยังไง
แต่เป็นคอนเสิร์ตของเราโดยเฉพาะสองคนเลยไม่มีคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออมันภูมิใจขนาดไหน
ใช่ใช่ ภูมิใจภูมิใจมากครับภูมิใจมาก
อืม
แค่นั้นไม่พอขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ตั้งแต่แบบคอนเสิร์ตไม่เริ่มอ่ะ
จริงครับ
<coughs> แล้วตอนนี้เหรอตอนนี้ขึ้นแล้วเห
โอ้สุด
ใช่
รอครับ
ใช่
ขึ้น ขึ้นอยู่
ขึ้นได้ไงอ่ะยังไม่เริ่มเลย
จริง
อ้าว
อ่ะขึ้นไป
อ้าว
ให้กำลัง
แล้วเลยใช่ไหม
อ้าว
ใจเธอไง
ไม่แต่คือ Impact สอง
เป็นไงบ้างขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์
เอ๊ะ
อ้าว
อิม Impact
ความฮอตไงความฮอตเออ
Impact สองรอบก็คือสองหมื่นคนนะ คุณมีคนสองหมื่นคนที่จะมาดูคุณอะ
อ่าฮะ ครับ
เออ
อ่าอาจจะไม่ถึงสองหมื่นหรอกอาจจะมีคนซ้ำมาดูแต่ว่าขอบคุณมากที่แบบว่าสองรอบหมด
ตอนแรก
<laughs> ไม่ถึงสองหมื่นหรอกบางทีบางคนก็ดูซ้ำสองรอบใช่ไหมล่ะ
<laughs>
อ่า
แสดงว่าเขารักเรามาก
อ่า
รู้เยอะซะด้วย
เออ
อย่างครอบครัวมาดูไหม
พอจะอ่ะ
อย่างครอบครัวค่ะคุณพ่อคุณแม่วันนี้มาดูเลยไหมมาร่วมกับให้กำลังใจเราเลยไหม
อ่าขายของอยู่ครับ ขายของ
เดี๋ยวหน้าเหรอ
แปลว่าพ่อแม่ก็มาให้กำลังครอบครัวก็มาให้กำลังใจใช่ไหมครับ
อ่า ใช่
ครับใช่
แม่ปุ๋ยขายของอยู่
คิดไหมว่าพวกพี่เขาจะตัดอะไรบ้าง
<laughs>
ได้ไปเดินได้ไปเดินทัวร์อิมแพครู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของมันเป็นยังไงบ้างสำหรับเราสองคนนะ
บอกว่า อืม
เอาจริงๆนะว่ารู้สึกเดินเข้าไปครั้งแรกอะแล้วรู้สึกว่าแบบ ทำไม Impact มันเล็กวะ
โอ้
เอา อุ้ยพูดแบบนี้
โอ้ยเจ้าราชมังคลางวดหน้า
เอาแต่อันนี้อันนี้เขาความรู้สึกจริงเหรอ
ไม่คือแบบอ่ะเราเราเราเข้า Impact เราดู Impact แบบเราดูศิลปินท่านอื่นมาเล่นที่ Impact ตั้งแต่เด็กแล้วไงแล้วคือผมไม่ได้เข้า Impact มานานมากแล้ว
อืม
แล้วพอเข้ามาอีกทีเนี่ยมาอยู่ไอ้ตรงจุดที่แบบ มองคนดูอ่ะก็เลยรู้สึกแบบ
อืม
ไอ้เหี้ยกูตัวใหญ่แล้วกู
เอาเหรอ
<laughs> กูไม่ตัวเล็กแล้วแล้วแบบพอเดินออกไปอ่ะรู้สึกว่าแบบเอ้ยตอนนั้นกูเคยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม โฟร์ทล่ะครับตอนที่ไปยืนอยู่บนเวทีที่แบบโอ้ได้มอง Impact จริงๆแล้วอะไรเงี้ยอืม
อ่าไม่รู้ผมจินตนาการไม่ถูกเลยว่าเวลาแบบว่าคนมานั่งเต็มๆเนี่ย
อืมอืมอืม
มันจะใหญ่ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลยว่าแบบว่า
อืมอืม
โหแบบว่าคนจะมองเราแบบว่ามันมีแบบว่าทุกที่นั่งเลยเต็มหมดเลยอะไรเงี้ยเหมือนเป็น
อืมอืมอืม
stadium ฟุตบอลเลยแล้วนั่งมองเราตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากครับ
อย่างเจมบอกว่าเจมเคยมานั่งดู ดูศิลปินที่ตัวเองชอบใน Impact
ครับ
แล้วพอตอนเนี้ยเราคือคนที่
คนอื่นมาดูเรา
เออคนมาดูเราอะความรู้สึกมัน แตกต่างกันไหม
ขนลุกขนแขน stand up เลยครับ
เออ
เออคือผ่าน Impact มาตอนตอนแรกอะตอนผมขับรถผ่าน Impact ไปโอ้ยขนลุกเลย
อืม
แล้วก็แบบพอเข้าไปแล้วก็ขนลุกอีกรอบแล้วพอแบบไปไปตรงที่ที่นั่งแล้วก็มองมาตรงเวทีก็ขนลุกอีกรอบขนลุกขนลุกไปมาขนลุกจนไม่มีอะไรจะลุกแล้ว
อืม
แต่เมื่อกี้ตอน run through เป็นไงบ้างความรู้สึกตอนที่แบบเราได้ขึ้นเวทีตอน run through
เอ่อผมรู้สึกว่าถ้ามีคนดูอ่ะ น่าจะสนุกกว่านี้เยอะ
อืม
ใช่ ครับ
ก็คืนเต็มตัวไปอะเพราะคุณมีเวลาอยู่
โห คือ run through เสร็จประมาณตีสอง
ตีสาม
โอ้ยต้องพร้อมมากแล้วเนี่ย
ตี ต้องพร้อมแล้วแล้วว่าผมคิดว่ามันน่าจะสนุกมากครับ
เออ อืม
ครั้งนี้สนุกมาก มีแบบว่าหลายโชว์ให้ดู
อืม
อย่างก่อนหน้านี้ปล่อยเพลงใหม่มาทั้งคู่ตื่นเต้นไหมจะได้แฟนๆจะได้ดูโชว์ดูอะไรในเพลงใหม่ของเราทั้งสองคนไหมเอออ่ะหน่อย
อ่า spoil หนึ่งอย่างก็ได้
spoil อะไร
spoil หนึ่งอย่างว่าเราจะมีเพลงใหม่ในในในนี้ในนี้ด้วย
เออปล่อยมาแล้วแฟนๆจะได้ดู
เขาน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเว้ย
จะเซอร์ไพรส์กว่าก็ไม่มี
อุตส่าห์มีซิงเกิลคุณจะไม่เอามาขึ้นคอนเสิร์ตมั้ง
เออ ลองไหมลองไหมผมไม่ลองเลยอ่ะเออ
อ่ะ
ไม่ร้องนี่จะ
อ่ะ
เออ
เซอร์ไพรส์
โอเคเพลงขึ้นมาก็ไม่ร้องก็แบบว่า
เออ
อยู่เฉยๆก็น่ารักก็ไม่ต้องร้องอะไรแบบ
เออ
โอเคสุดยอดไปเลย
ล้อเล่นล้อเล่น
แล้วแต่ว่าคือพอได้โชว์เพลงมีซิงเกิลเดี่ยวเพลงแรกแล้วได้โชว์ในเวทีที่แบบโหใหญ่มาก
คอนเสิร์ตของตัวเอง
รู้สึกไงมันมันดูทุกอย่างมันดูแบบลงตัวไปหมดเลยอะ
ก็รู้สึกดีใจครับ ดีใจดีใจ ก็ก็ดีใจมากๆเออ
วันวันนี้จะร้องไห้ไหมบนเวที
เอาเอาบนเวทีจะร้องไห้ไหม
วันนี้จะ
บนเวทีจะร้องไห้ไหมก่อนเร็ว
ไม่ร้องไม่ร้อง
แล้วเว้ย cap เลย cap เลยคนไม่ร้องหนึ่งเออเออ
นอกจากวันนี้แฟนคลับชาวไทยแล้ว inter fan ก็คือมาเยอะมาก
ใช่
เอาพูดถึง inter fan หน่อยค่ะ
ครับ
เจมีไนน์
จะกินหายแล้วตอนนี้แล้วหนึ่ง
เจมีไนน์แล้ว
ให้พูดอะไรอ่ะ
เออ
ฮัลโหลฮัลโหล
เออ
knock knock who is there
อ่า
uh, if you're here in Impact Arena uh, the show starts in thirty twenty ten twenty twenty minutes. Yeah, so uh, yeah, probably it- it's gonna be good. And uh, the live streaming ticket is also on sale now, and uh, you can buy it until four p m today. So please do so.
โค้ดแปด
ไม่ได้บอกว่าเพราะ
เอาขายของอยู่
คือบัตรบัตรมันโซเอาแต่ว่าแฟนๆที่
หรือแบบ live streaming ได้
เออยังได้อยู่
ถึงสี่โมงเย็น
อืม ดูได้ที่ไหนอะคะ
อ่าขายที่ไหนนะเจมีไนน์
จี ที เอ็ม Live ครับจ๋า
ใช่ครับ ไปซื้อเลยครับ
ไปซื้อเลย
เพราะจะสี่โมงเย็นแล้วเดี๋ยวไม่ทันโอเคโอเคโอเคค่ะ
ใช่สี่โมงเย็นแล้ว